นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องหัวใจซาตานตอนที่สิบแปด ฤทธิ์จูบของชายหนุ่มทำให้คนไม่เจนบทพิศวาสหลงมัวเมาไปกับรสหวานชื่น คุณัญญาเผลอโอบมือรอบรัดลำคอแกร่ง อย่างไม่รู้ตัว ทั้งที่เพิ่งจะต่อต้านเขา แต่ความวาบหวามทำให้เธอลืมสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ฤทธิรณมีความต้องการจนอุ้มร่างอรชร วางลงบนตักแกร่ง เขาเล้าโลมลูบไล้อย่างไม่อาจห้ามใจ มัวเมาไปกับบทรัก ที่เขายังเพียรพยายามตามหาความรันจวน สวัสดีครับ มีเสียงเรียกมาจากทางประตูหน้า ทำให้สาวงามถึงกับตกใจ เธอผวา ผละออกห่างจนเกือบตกจาก ตกจากตักของเขา ฤทธิรณสบถเพราะไม่คิดว่าไอเด็กส่งพิซซ่ามันจะมาเร็วทันใจจนสาวในอ้อมกอดตื่นเพริด ใจเย็นสิจ๊ะคนดี แค่เด็กส่งพิซซ่าเท่านั้น แก้มใสของคุณัญญาเปลี่ยนเป็นสีแดงจัดอย่างขวยเขิน ขณะที่เขาค่อยๆดันตัวออกห่าง วางเธอลงบนเก้าอี้ของเขาแทน จูบแก้มเธอแทนการปลุกปลอบ เพราะยังเห็นแววตื่นตระหนกในดวงตา เขาจ่ายค่าพิซซ่าและทิปเล็กน้อยให้กับเด็ก เด็กที่มาส่งพิซซ่าแล้วรับเอาถาดอาหารมาเปิด อย่างเอาอกเอาใจคนป่วย จัดหาจานและเครื่องดื่มให้คนป่วยรู้ดอกว่าหญิงสาวยังคงเขินจัด แต่เขาก็ยังใจเย็นมากพอที่จะพะเน้าพะนอ กระทั่งมือนั้น ผ่านพ้นไป เขาจัดยาแก้ไข้เพราะรู้ว่าเธอยังเป็นคนป่วย คุณจะนอนที่ไหนคะ เธอถามด้วยอารมณ์ที่ไม่มั่นคงนัก เพราะรู้ว่านี่คือห้องที่ใหญ่ที่สุดของบ้านพัก ปกติผมก็นอนนี่แหละ เพราะมันเป็นห้องนอนของผม เขาตอบตามตรงทำท่าปลดกระดุมชุดของเขาไปด้วย เพื่อเตรียมอาบน้ำ จนทำให้สาวขี้ระแวงตกใจ เธอหน้าตาตื่นจนรีบหันหน้าหนี แม้จะจำได้ถึงกล้ามเนื้อของเขาทุกมัด เพราะก่อนหน้านี้เธอเองที่ทำเป็นใจกล้า ลูบไล้เขาจนกระทั่งเขาตายใจ ทำให้เธอหนีไปได้ ยังจำได้ขึ้นใจว่าเขาช่างยั่วยวนใจขนาดไหน แต่ไม่ใช่ตอนนี้ที่สติสัมปชัญญะของเธอยังคงอยู่อย่างเต็มพิกัด ฉันว่าฉันไม่นอนห้องอื่นดีกว่า เขาขมวดคิ้ว คว้าเอาผ้าขนหนูมาพันเอว ขณะเดินมาหยุดต่อหน้าเธอ ทำเอาเลือดกำเดาสาวเวอร์จินแทบพุ่ง ทำไม ปัดโธ่ เขาจะถามทำไมเนี่ย เธอเอามือปิดหน้าด้วยความอับอาย แต่ยังอุตส่าห์มองเห็นผ่านง่ามนิ้วเรียว ก็ฉัน เธอตอบไม่ถูก ขยับตัวอย่างอึดอัดใจ จะให้บอกยังไงเล่าว่าเธอยังบริสุทธิ์ผุดผ่อง ทั้งที่ควรจะมีประสบการณ์มาบ้าง อย่างที่เธอเคยทำให้เขาเข้าใจไปเอง ฉันชอบนอนคนเดียว ฉันนอนไม่หลับ ถ้ามีใครมาร่วมเตียงด้วย บอกอย่างร้าวรานใจเพราะเขายังจ้องเธออย่างไม่เข้าใจนัก เดี๋ยวคุณก็หลับเองนั่นแหละยอดรัก เพราะผมคงกินแรงของคุณจนไม่เหลือให้ครวญคราง โห ฟังคนขี้อู ฟังคนขี้โอพูดเข้าซะมั่งสิ นี่ฉันเป็นคนป่วยต้องการการนอนหลับพักผ่อน เธอว่ายังเหลืออด แก้มใสแดงก่ำแต่กำหมัดเถียงจนมือซีด นี่เขาต้องการจะจัดการลากเธอขึ้นเตียงกับเขาให้ได้ใช่ไหม เขาถอนหายใจดังพรืดอย่างอิดหนาระอาใจ ก็แค่ไม่สบาย เอางี้แล้วกัน ผมจะช่วยเอาเชื้อไข้ของคุณมาไว้กับตัวผมบ้าง เผื่อคุณจะได้ดีขึ้น โอ๊ย ไม่นะ เธอครวญในใจ นี่เขาจะบ้าไปหรือไงกัน คิดจะแบ่งไข้ไปจากเธอเนี่ยนะ เหตุผลอะไรของเขา เขายิ้มมุมปากนิดๆ ไม่สนใจในสิ่งที่เธอพูดหรือหามา ขณะที่เขาผละเข้าห้องน้ำอาบน้ำด้วยเรนชาวเวอร์แบบง่ายๆ พอออกมาแล้วกลับพบว่าคุณนัญญาหายเข้ากลีบเมฆไปแล้ว เขาตกใจอยู่เหมือนกันเพราะกลัวว่าเธอจะผลีผลามหนีเขาออกไปข้างนอกอีกรอบ แต่เมื่อมองหาแล้ว พบว่าห้องติดกันกับห้องใหญ่มีแสงไฟลอดออกมาจากใต้ประตู จึงโล่งอกรีบเปลี่ยนเสื้อผ้า ก่อนจะออกมา บิดลูกบิดห้องของเธอทว่า เธอล็อกมันเอาไว้จากด้านใน เขาเคาะมันค่อนข้างแรงใช้อารมณ์นิดๆ เพราะอยากฝากฝังในร่างเธอจนน้ำลายสอ แต่ยังพยายามใจเย็น ไม่เอานะคนดี อย่าทำแบบนี้กับผม คุณก็รู้ว่าผมอยากมีอะไรกับคุณใจจะขาด โหฟังอีซาตาน อีตาซาตานนี่พูดสมั่งสิ เห็นแก่ตัวชะมัด เธอทำเป็นไม่สนใจ หลับตาพยายามผ่อนลมหายใจ เสียงเคาะนั้นก็ยังเงียบไปเอง แต่ไม่นานนักดวงตาสีดำขลับก็ลืมขึ้นด้วยความตกใจ มารู้สึกตัวเหมือนลอยได้ กรี๊ด เธอตะปบไหล่หนา คว้าเอาไว้เพราะกลัวตก เพราะเขาอุ้มเธอเดินออกมาจากห้องนั้นชนิดหน้าบึ้ง เธอทุบเขาแรงๆหลายครั้ง ไม่เอา อย่าบังคับฉันนะคุณฤทธิ์ เธอโวยวายกระทั่งเขาโยนเธอลงบนเตียงไม่เบานัก สาวน้อยรีบคลานหนีลงจากเตียงขณะที่เขาหันหลังไปล็อกประตูห้องนอน เมื่อหันกลับมาจึงเห็นร่างอรชร ถือโคมไฟเตรียมใช้เป็นอาวุธ โอเคที่รัก เขาทำท่าปรางห้ามญาติ ตกลงอายะ ตกลงอะไรยะ ฉันไม่ตกลงด้วยสักหน่อย แต่เมื่อเย็นเราแลกลิ้นกันแล้วและคุณก็ชอบมัน เธอแก้มแดงเรื่อเมื่อคิดถึงเหตุการณ์นั้นแต่ แต่ตอนเนี้ยฉันไม่ต้องการ ถ้าคุณจะทำมันอีกก็แปลว่าคุณจะข่มขืนฉัน เขาหัวเราะเบาๆ อย่างหาเหตุผลไม่เจอว่าทำไมกันนะเธอจะต้องปฏิเสธเขาด้วย ทั้งที่เธอเองก็พร้อมจะปฏิสนธิกับเขาแล้วแท้ๆ และเขาก็ไม่ใช่ไอ้พวกไก่อ่อนที่จะไม่รู้ว่าเธอเองก็หลงไหลชายชอนเขาอยู่เหมือนกัน วางมันลงซะที่รัก คุณคิดว่าโคมไฟนั่นมันจะทำอะไรผมได้ เขาบอกอย่างอารมณ์ดี มาคุยกันดีๆสิจ๊ะ ผมทำอะไรให้คุณขัดใจหรือไง พอเขาถามอย่างนี้แล้ว เธอจะทำอะไรได้ล่ะ แล้วจะตอบกับเขาว่ายังไง ช่วงเวลานั้นเอง ที่เธอกำลังค้นหาคำตอบ ร่างแกร่งก็จะกระโจนคว้าเธอมากอดไว้ มือเล็กที่ถือโคมไฟอยู่จึงปล่อยมันตกลงพื้น จนมันแตกกระจาย กรี๊ด เธอไม่รู้เลยว่าเขาใช้แรงกดเธอลงบนที่นอน ดวงตาดำขลับขยายกว้างจ้องมองใบหน้าคมคายที่จ้องเป๋งมาที่เธออย่างค้นหาคำตอบ เธอส่ายหน้าช้าๆจนผมดำยาวด้วยได้ ทว่าเขาก็ยังยิ้มเมื่อเห็นกรอบใบหน้าสวยรูปหัวใจ ท่ามกลางผมสีดำเงางาม อย่าทำแบบนี้เลยนะ ฉันยังไม่พร้อม เธออ้อนวอนเขาอย่างหมดหนทาง คุณพร้อมแล้วที่รัก นี่คุณต้องยี่สิบห้าแล้วนะ จะไม่พร้อมได้ยังไง ในเมื่อสาวๆเขามีประสบการณ์กันตั้งแต่เริ่มมีความรัก โห ฟังเขาพูดซะมั่ง นั่นมันกับผู้หญิงอื่น แต่ไม่ใช่กับเธอที่อยู่กับแม่มาตลอดเวลา และไม่เคยพอใจกับหนุ่มๆที่เข้ามาในชีวิต นอกจากเขาจะไม่เข้าใจแล้ว เขายังคิดไปเองด้วยอย่างไม่น่าให้อภัย ทั้งๆที่เธอยังเวอร์จิ้น เขาจะรู้บ้างไหมเนี่ย จบแล้วนะคะ หัวใจซาตานตอนที่สิบแปดนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ฝากชมเรื่องเดิมนะคะ เรื่องผู้สนับสนุนเนาะ เพราะว่าตาก็ไม่ได้มีเงินเดือนอะไร นอกจากนี่แหละค่ะ เขียนนิยายแล้วก็เอามาลงช่องใน YouTube เนาะ บางเดือนก็ได้ บางเดือนก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่า YouTube เขาจะให้ก็ต่อเมื่อเงินเดือนของคุณเนี่ย ผ่าน หนึ่งร้อย เหรียญเนาะ ก็ หนึ่งร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็บางเดือนก็ถึง บางเดือนก็ไม่ถึงนะคะ เพราะว่า ตาไม่ได้เรียนมาก็เลยไม่ได้มียอดวิวเยอะเหมือนคนที่เขาเรียนมาเนาะ ก็ดูได้จากยอดวิวนะ ยิ่งยอดวิวเยอะก็แสดงว่ามีคนช่วยชมผู้สนับสนุนเยอะ ซึ่งตาไม่ได้มีเหมือนคนอื่นนะคะ ตาแค่เขียน ให้คุณเข้าใจแล้วก็เอามาอ่านให้คุณฟังเท่านั้นเองเนาะ ตาทำงานคนเดียวนะคะ เผื่อใครไม่รู้ แค่เขียนเนาะ แต่งเรื่องเราก็เขียนหลังจากที่ทำงานประจำแล้วนะคะ ประมาณนี้แหละ แล้วก็เอามาอ่านทำงานคนเดียวนะคะ เสียงจะแหบจะแห้งจะยังไงก็แล้วแต่ก็ นี่แหละ มีโทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วก็เอามาอ่านให้ทุกคนฟัง เป็นตามนี้แหละ <laughs> ฝากอ่อก็ต้องขอบคุณนะคะ คนที่ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาก็แล้วกัน รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ